เอาละครับวันนี้เรามาเล่นเกมไอ้นี่ผมไม่รู้ชื่อเกมนะเพราะผมอ่านไหมอ่ะมันจะเป็นเกมแบบไอ้เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีข้างหนึ่งเว้ยเนี่ยเกมไหนเนี่ยเห็นป่ะไออะไรเนี่ย มันจะมีข้างหนึ่งมือข้างขวาใช่ไหมยิงน้ำแข็งมือข้างซ้ายยิงไฟทุกคน โคตรน่าเล่นอ่ะผมยังไม่ได้เล่นนะแต่ผมโหลดมาให้ทุกเพิ่งโหลดมาสดๆใหม่ๆเองพอดีผมไปดูโฆษณาในเกม Mini World ใช่ปะล่ะเพื่อรับถั่วมินิเอ้ยไม่ใช่อ่ะถั่วที่มันเป็นฟ้าๆแล้วเราก็เจอเกมนี้ขึ้นมา นี่เดี๋ยวขอรอโหลดเสร็จแล้วกันไปตอนโหลดเสร็จโอเคไป มาแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปดูใน shop ก่อนนะ มันมีเป็นโอ้ย มีอัญมณีด้วย เฮ้ยอันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งผมชอบ เออใครชอบอ่ะ ฮะยังไงอ่ะ ถ้าเราแข็งหมดอ๋อมันถึงจะยิงไฟได้เหรอ อยากให้มันยิงแบบเล่นสละอิสระเลยอะ โฆษณาขอปิดก่อน โอเคทุกคนมาต่อมา น้ำแข็ง มาทำอะไรอ่ะ โอ้ ลาลาลาเอ้ยกล่องผมไม่ได้ฮะ ลมโบกโวยมา โอ้โห โอ้ยแหลกอะทุกคน โอ้โทษด้วยนะเจอมันค่อนข้างแข็งค่อนข้างแหลก เอานึกว่าจะทำลายแล้วได้เงินไม่ได้เหรอทำลายไม่ได้เหรอ โคตรแหลกอะทุกคน มันไม่เหมาะกับอัดคลิปอะเวลาอัดคลิปแล้วมันจะค่อนข้างแหลก ผมปิดเน็ตไปแล้วนะ เอา ผมปิดเน็ตแต่มันไม่หายทุกคน <laughs> ทำไงดี เอ้ยไม่ได้รอดเว้ยเนี่ยผม ปิดเน็ตไปแล้วนะแล้วมาโฆษณายังมาได้อ่ะ ขอโทษด้วยนะทุกคนที่โฆษณาน่ะ จริงๆอ่ะเครื่องแกต้องพังแล้วเว้ยแช่แข็งขนาดเนี้ย อ้าวตายเลยเหรอ โอ้ เฮ้ยหยุดอย่าเข้ามานะ ให้เข้ามานะเว้ย ไม่ใครให้แกเข้ามานะใครให้แกเข้ามา เดี๋ยวเถอะใครให้เข้ามาเดี๋ยวเถอะ ของฟรี ดีจุงเบยอ่ะ เฮ้ยได้ skill ใหม่ด้วยเหรอ ยีฮีฮีฮีไออีอี ไหนอันนี้น่าจะอันนี้ไออันนี้ไฟบ่ ไฟ เราได้แค่ถุงมือแล้วถุงมือมันใช้ไงอ่ะ อ๋อน้ำแข็งเปลี่ยนแล้ว ทุกคนอาจจะรู้นะว่าผมจะทำอะไรคิดอะไรเยอะ ฮิฮิ ดูวิดีโอสิครับรออะไรล่ะ โอเคทุกคนเราดูโฆษณาเสร็จแล้วเอ้ยมันดูได้สอง มันดูเราดูน้ำแข็งไปแล้วเหลือไฟ แต่ไฟเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เฮ้ยมี skill อ๋อที่เราได้มาคือ skill เหรอ เฮ้ยเจ๋ง อุ้ย เป็นคริสตัลเลย อย่าเข้ามานะเว้ย ฟ้องแม่แน่ว่าพวกแกเข้ามาใกล้อ่ะ เฮ้ยยิงไม่โดนทุกคนช่วยด้วย หายไปสักแตก แตกไปสักแตกไปสักโป๊ะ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  ทำไมเหมือนยิงปืนอ่ะทุกคนคิดเหมือนผมไหม มันเหมือนยิงปืนอ่ะ เชื่อผมมันเหมือนยิงปืนเกิน อันนี้อะไร โอ้ได้ไม่ได้ skill อ่ะแล้ว skill ผมเก่ง แกจะฆ่าฉันเหรออีโดนหนีไปซะ อีสม จบเอาตรงกลาง เอา ผมนึกว่าต้องเชื่อมันในตรงกลางก็ได้ อะไรแต่มัน ได้ยินเสียงแววดังผ่านมาแต่ไกลๆ อาจจะร้องไห้นะ ก็เรียนไปนะ ได้ไหมหนึ่งถุงมือไฟอ้าว ต้องดูโฆษณาหรือไม่ก็ซื้อ แล้วทำไมตอนแรกฟรีอ่ะ ไอ้เบอร์เกโกหกฉัน อะไรอ่ะ ทำไม ฉันรู้นะว่าแกจะให้ฉันดูโฆษณา อ๋อเปล่า อ๋อให้ซื้อได้เหรอซื้อไฟดิ ไฟเรายังไม่ได้มีเลย มา นี่นะ แต่ก็ยังมองอยู่ทุกคนมันเหมือนแบบ มีเวลาด้วยเกือบ ได้ยินเสียงแววดังเข้ามาแต่ ผมเห็นว่ามันยังไม่ได้ออกเลยถูกด้วย งั้นก็เสร็จตัวเลย อย่าเข้ามาใกล้ ลง ของ สมแล้วที่เกย์เพเพราะเกย์ทำไมแข็งนานนักนะ ข้างในจะไป อยู่เฉยๆไปเลยแก เออ ผมจะเปลี่ยน เล่น ไม่เล่น เปลี่ยนเพลงนะ <laughs> มาเฮ้ย ฉันเกลียดเกย์ไอ้เกมบ้า อี ตบคนสร้างเกมผิดไหมครับทุกคน ไม่ผิดใช่ไหม อะไรวะ ไม่ได้พูดเลย ไม่บอกว่า นี่นะ นี่นะเอา เออแตกสิ โอ้ยิงต้องหลายรอบกว่าจะแตกบ้าอีจะโตโตย เฮ้ยได้ skill น้ำแข็งมีอะไรให้ ซื้ออีกแล้ว โอ้โห ผมขอใช้อันนี้ได้ไหม เออ ผมใช้เป็นซื้อดีไหม ซื้อก็ได้อยู่นะ สีมันดูเข้มกว่า แล้ว ดูเข้ากับถุงมือที่สุดในตอนนี้ละ เนี่ย ดูดิ มันนี่ เจียวจวดวันพอนแมน เฮ้ย ตัดดาวตัด600นะคน ผมยังงงอยู่ ก็ที่งงก็คืออะไรเนอะ มันถูกแค่แข็ง แต่ไฟ ไปกว่านี้เหรอ แข็งเนี่ย โคตรโหดเลยทุกคน เกมนี้อย่างโหด ลองไปโหลดเล่นดิ โคตรโหดเลยทุกคน จะยิงไอ้นี่ระเบิดให้ เปลวไฟ เฮ้ย อันนี้เท่อะ ผมชอบอะ เนี่ย ถึงเนี่ย อันนี้ สีเขียว นะ ได้คนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ห้องทองเว้ย
บ้าไง
โอเค ไปต่อเลยทุกคน มาทุกคนคงงงว่าเรามาอยู่ในแมปนี้ได้ไง ในเกม Mini World นะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ Roblox ซึ่งเกมแมปนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ผมไม่เคยอัดให้ดูไง โอ้ โอ้ แหลก โอเค ทุบทุบทุบ โอ้โห คิดว่าผมจะเติมเหรอ ผมสายฟรี สายฟรี โดดได้แค่นิดเดียวเหรอ ผมจำได้ว่าผมเคยเล่น เนี่ย แปลกเลยเนาะทุกคน นี่มัน โอเค มาต่อทุกคน เมื่อกี้ไปอัพมาแล้ว โอ้ย แหลกอะ โคตรแหลก เอ้ย แล้วมันไม่มีให้ อ้าว นี่ไง กระโดดเพิ่มไปแล้ว เอา อ๋อ โอเค โอ้ย แหลกนะ เฮ้ย มันจะแหลกไปไหนเนี่ยทุกคน โคตรแหลกเลย แหลกนะทุกคน งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปในเกมนี้ เพราะมันแหลกเกิน บ๊ายบาย ไปดิ แล้วดิ ไป